แบตเติมละ เอ้ยจะเอาเหรอจะเอาใช่ไหมออกมาเห็นวิธีแน่เอาใช่ไหมเองอะ โอ้ยดาวไปเลย เอือด ตอนฉันจะมารีวิวหมาบ้านฉัน ปวดขี่เว้ยขี่ตรงนี้ก็ได้วะ อี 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 มาทำหาอะไร
Somebody
โอ้ยหัวกู
world is gonna roll me.
นี่ดิบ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 
Ain't the sharpest tool.
นี่มัน เอ้ยง่วงโว้ย ใครทำ
Inte.
กูไม่ได้ทำนะ มาหา
Inte du.
ดิ เอ้ยเอ้ยอย่าที่กู
Open the door or I'm gonna
เอาไปอยู่ไหน อย่าที่กู
throw rocks through your windows, you dumb whore.
เอาไป เอากูเข้ามา ไหน เอากูมา
House boy.